สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อวานนี้อ้าวอันนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับเมื่อวานฮานอยพิเศษมาทั้งสี่ทั้งแปดนะครับแต่เจาะไม่มาและเรื่องของเรื่องคือ สี่ สี่ ที่ผมบอกแล้วถ้าเบิ้ลหนึ่งรอบมันจะตามอีกหนึ่งรอบแต่มันเบิ้ลตัวเดิมครับ สี่ สี่ <laughs> ถ้าใครเล่นเบิ้ลก็คงจะพอได้นะ และเบิ้ลรอบที่สามจะเป็นเบิ้ลอีกไหมมาลุ้นต่อกันวันนี้ครับ ผมว่าถ้าเบิ้ลเบิ้ลเก้าเก้าผมว่าถ้าเบิ้ลเบิ้ลเก้าเก้านะครับแต่วันนี้สี่แปดผมว่าน่าจะยังอยู่ครับนะครับ วันนี้เด่นสุดสี่ครับ จะถ้ามาสี่สี่ทำยังไงต้องสี่ไปเลยนะครับ <laughs> ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ครับชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้ครับถ้าไม่ชอบผ่านไปครับ ดูเป็นแนวทางนะครับช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับสี่ สี่ สี่ สี่อะไรดีเอ่ยสอง สี่ครับ ห้า สี่ครับ เจ็ด สี่ครับ แปด สี่ครับ เก้า สี่ครับ เก้า สี่โอเค แปด แปด เก้าครับ ร้อยมัดแปดเหมือนเดิมครับร้อยมัดแปดเหมือนเดิม ไม่สี่กับแปดผมว่าน่าจะยังอยู่ครับหรืออาจจะมาพ่อหน้ากันเลยเป็นไปได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเบิ้ล <laughs> เบิ้ลผมบอกไว้ติดเบิ้ลเก้าเก้านะครับ <coughs> ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับแล้วเรามาลุ้นกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบนาทีโดยประมาณครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย ฮานอยปกตินะครับเมื่อวานเด่นมาหมดนะครับเด่นมาหมดทุกฮานอยนะครับแต่เจาะไม่มาเมื่อวานนี้ฮานอยปกติเน้นไปที่เก้ามาเก้านะครับ ก็ฮานอย วี ไอ พี ตัวรองมาแปด แปดเดินดีมากครับไม่น่าไปทิ้งเลยไม่น่าไปลั่นเลยครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับผม